สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกก็จะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบสองบาทเก้าสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบเก้าบาทสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ ห้าสิบสองบาทแปดสิบสตางค์ ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น สี่สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ ยางแผ่นยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบสามบาทหกสิบเก้าสตางค์ ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาทหกสิบเก้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สิบแปดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสี่ บาท วันนี้ปรับลดลงมาที่ สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเอ็ด บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบแปดบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ปรับตัวลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์นั่นเองครับ นี่ก็คือราคายางพาราประจำวันนี้นะครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันบ้างนะครับว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไร